อาชีพบริการเป็นอาชีพที่มีเกียรติ หากไม่มีใจรักก็คงจะทำงานสายนี้ไม่ได้ วันนี้เราจะมารับงาน reception ณโรงแรมแห่งหนึ่ง แน่นอนว่าต้องกะดึกอีกแล้ว ซึ่งขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้น จู่ๆก็ได้รับข่าวด่วน ว่ามีฆาตกรหลบหนี อีกแล้วเหรอ
MIYUKI
ตรวจสอบโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ไหม ไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ใช่
Welcome to your first night as a receptionist at the Silverstone Motel.
เออ เออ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 
Give the guests the keys to the rooms they ask for and do all the work.
ยินดี ต้อนรับคืนแรก อ้าวอะไรนะ อ่ะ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 มอบกุญแจให้กับผู้เข้าพักไปยังห้องพักที่พวกเขาต้องการอะไรอะไรแบบแบบ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันมารับบทเป็นพนักงานสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ต้องการรูมที่สองได้ค่ะลูกค้า ลูกค้า นี่ค่ะลูกค้า <laughs> ค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะโอ้โดนขัดนิดหน่อยค่ะพอดีเมื่อกี้ลูกค้าเข้านะคะ <laughs> วันนี้ดิฉันมารับบทบาทกับการเป็นพนักงานโรงแรมนะคะ ดิฉันอยู่อะไร <gasps> ฆาตกรต่อเนื่องผู้ต้องหาได้หลบหนีจากคุกเอาละโอเค มาอีกแล้วอุ้ยอุ้ยตกใจดิฉันต้องไปล็อกอะไรหรือเปล่าสวัสดีค่ะรูมที่สามได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้า เชิญค่ะ เชิญรับนะคะ เออจะว่าไปสถานการณ์แบบนี้มันดูน่ากลัวอีกแล้วนะคะ กับการที่ว่ามีฆาตกร หลบหนีออกมาจากคุกแบบนี้นะคะ อันตรายเหลือเกิน แล้วดิฉันก็ อยู่ฟอนต์คนเดียวเลย มาลูกค้าเดินทะลุประตู <laughs> สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รูมที่สามได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ว่าแต่เราไม่มีการแบบว่าเช็ครายชื่ออะไรกันหน่อยเหรอคะแบบจองไว้อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมาตรฐานมาตรการความปลอดภัยมันน้อยมากเลยนะคะ <laughs> เออน่าจะไม่มีแล้วหรือเปล่าคะดูไม่ค่อยจะ เออมาอย่างไวมาอย่างไวเออเออ ไม่มีห้องสี่ให้กุญแจเขาเลยเออคุณลูกค้าไม่มีห้องที่สี่นะคะ คือว่า คุณลูกค้าคุณลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าเราใช่ไหมคะ ดูจากทรงโอ้ยโอ้ยเร่งอีกเร่งอีกเอาห้องหนึ่งไปเลยละค่ะเอาห้องหนึ่งไปค่ะ พอดีไม่มีนะคะคุณลูกค้าไม่น่าจะใช่คุณลูกค้าแล้วหรือเปล่าเขาขอบคุณเราด้วยมันไม่มีห้องที่สี่นะคะใช่หรือเปล่าคะเนี่ยดูน่าสงสัยมากเลยไม่ไม่ให้ไปได้ไหมไปซะแล้ว ดูไม่น่าใช่เลยนะ ดูไม่น่าใช่ลูกค้าของเรานะคะ อันตรายและอันตรายและถ้าจู่ๆมีโทรเรียกว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นดิฉันจะทำยังไงคะเนี่ยดูเหมือนว่า Wi-Fi จะออกไป Wi-Fi จะออกไปคืออะไรวะแป๊บหนึ่งไปที่ห้องซ่อมเพื่อซ่อมอ๋อ Wi-Fi หลุดหรือเปล่าลูกค้าแจ้งอะไรเงี้ยโอเคไปซ่อม Wi-Fi กันก่อนดีกว่าดิฉันทำทุกหน้าที่แล้วนาทีนี้ เช็ค Wi-Fi ก่อนรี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  อ่า เรียบร้อยโอ้ โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ามาลูกค้ามาเอาเปิดประตูเอาเอาเอาเปิดเอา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 อย่าทำอย่างนี้สิได้ค่ะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะสักครู่นะคะมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะนี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ พักผ่อนหย่อนใจให้เต็มที่เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะเราสามารถทำอะไรได้บ้างนอกจากการอ๋อหยิบกุญแจให้ลูกค้า นั่งพักตรงนี้ได้ไหมอันนี้อะไรเอ่ยข่าว เออระวังนะมีหลายคนที่หายไปดูเหมือนว่าหนึ่งในท่อจะระเบิดไปที่ท่อละซ่อมท่อพังอีกเหรออันนี้อะไรอีกเนี่ยข่าวระวังนะมีหลายคนที่หายไปเอออย่างนี้เหรอท่อ ท่ออยู่นั้นอีกแล้วเหรอคะไปดูท่อหน่อยดีกว่าไหนท่อเอาไม่ใช่นี่ท่ออยู่ข้างนอก โอ้ดิฉันทำเป็นทุกอย่างให้โรงแรมนี้แล้วนะคะ เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้เหรอคะเมื่อกี้มองไม่ทันเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลยจากใจเลยเมื่อกี้คือพยายามที่จะไปหาที่ท่ออย่างเดียวเลย <laughs> ลิ้นพันแล้ว โอ้ jump scare อีกแล้วดิฉันไม่ได้ตกใจอะไรหรอกค่ะไม่ได้ เสียงโคตรน่ากลัวเลย ไปไปไปกลับไปข้างในก่อนที่มันจะเริ่มเย็นมากๆโอเคก่อนที่จะอากาศหนาวอุ้ยบรรยากาศข้างนอกก็ดูดีอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยเออเขาทำดูดีนะคะมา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  มากลับมาทำงานประตูไม่ปิด อุ๊ คืนที่สองโอ้โหประตูไม่ปิดแล้วประตูเปิดค้างไว้อย่างนี้เหรอเอาลูกค้ามาลูกค้ามาสวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ
Can I stay in room two?
ได้ค่ะรูมที่สองนะคะได้เลยค่ะนี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณที่เลือกใช้บริการของ MIYUKI นะคะ MIYUKI Hotel ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะยกเว้นฆาตกรค่ะอย่ามาเลยค่ะ <laughs> โอ้ยหรือว่าที่จริงแล้วคนที่สี่เมื่อกี้ที่เขามาเอาของห้องที่สี่อาจจะเป็นหรือเปล่ารับรดน้ำเดี๋ยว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  รดน้ำต้นไม้ด้วยเหรอ ดิฉันทำทุกอย่างแล้วนะคะเนี่ย เอาจริงเหรอเอาเอากดกดรดน้ำโทษนะคะนี่ต้นไม้จริงปะเนี่ย <laughs> มันสีขนาดนี้มันน่าจะ แห้งแล้งแบบ ไม่ไหวแล้วนะน่าจะเกินที่จะกูกลับมาได้แล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดเออตรงนี้เออหมดยังยังไม่หมดยังไม่หมด มันยังไหวอยู่อีกหรอคะเนี่ยมันน่าจะแบบซีแง่แก่ไปแล้วนะเออน่าจะ ไปอยู่รากมะม่วงแล้วสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
Can I stay in room two?
ต้องขออภัยด้วยนะคะหากภาษาไทยมีการใช้คำที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมนะคะพอดีภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย <laughs> มาหรือยังคะมาหรือยังคะสวัสดีค่ะไม่น่าจะมีอะไรละมั้งอ่าตอนนี้แป๊บตรงไม้ถูพื้นและเก็บกวาดไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้น อู้เละเทะมากไม้ถูพื้นอยู่ไหนอย่าบอกนะว่าอยู่ข้างนอกอะกดเลยได้ปะ ถ้าเรากดเลยจะถูได้ไหมไม่ได้ต้องไปเอาไม้ถูพื้นจริงๆด้วยค่ะดิฉันต้องออกไปข้างนอกอ้าว ไม่ใช่เหรอ อ๋ออยู่นี่โอ้อยู่ลืมลุมลืบมุมลืบอ่าโอเคค่ะทุกคนดิฉันมีไม้อาวุธคู่ใจแล้วค่ะดิฉันไม่กลัวแล้วออกมาเลยถ้าออกมาคราวนี้ดิฉันใช้ไม้ฟาดฟาดแบบเข้าเข้าแบบบ้องหูแบบเน้นๆเลยอ่ะป๊อปเลย <laughs> โผล่มาสิมาเลย มาเลยหล่อนครบหรือยังครบแล้ว มาแล้วโทรศัพท์มาค่ะสวัสดีค่ะ โมชิโมชิฮัลโหลฮัล โหล
I am in the parking lot.
ฮึ
I need help unloading my luggage.
มาที่ลานจอดรถฉันต้องการความช่วยเหลือในการแบกกระเป๋าของฉัน หยิบไฟฉายแล้วไปช่วย เออ เมื่อกี้ตัวอะไรภาษาจีนหรือคันจิ <laughs> ดิฉันต้องหยิบไฟฉายแล้วไปช่วยคุณลูกค้ายกเหรอคะเนี่ยถามจริงๆเหอะ เสียงก็คือเขาแบบ mix เสียงมาขนาดนี้เขาใช้ auto-tune ด้วยนะ ไม่น่าจะใช่แล้วนะคะใช้เสียง เอ ไอ ประกอบมาหรือเปล่าไม่น่าจะใช่คนอาจจะเป็นคนก็ได้แต่เป็นฆาตกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาจริงเหรอ อุ้ยวิ่งโอ้มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดิไอ้หนุ่มมาดิมีไฟฉายนะเว้ย ไม่กลัวหรอกนะเว้ยมาดิ โหหายเลยแน่จริงก็มาดิไอ้กากเอ้ยโทรหาโทรหาโทรขอความช่วยเหลือใน พี ซี บางอย่างเกี่ยวกับสถานที่อย่างนี้ใช่ค่ะดิฉันต้อง ทำไมใช้ พี ซี เอากดกล้วยเฉยเลย <laughs> ทำไมเราต้องใช้ พี ซี โทรโทรศัพท์มือถือก็มี งง งงแบบงงขั้นสุด เราขอความช่วยเหลือเลยนะคะ ขอความช่วยเหลือไปแล้วยังไงต่อเฮ้ย อ๋อส่งข้อความไป มีโหลดอย่างนี้ด้วยถือไฟฉายรอเลยมาฟาดฟาดด้วยไฟฉายนานเหลือเกิน อืม ยังไงฮะ ไม่สามารถติดต่อใครได้เอาล่ะ คืนที่สาม ทานโทษนะคะคืนที่สามยังจะอยู่อีกเหรอฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยที่นี่ฉันต้องล็อกประตูทั้งหมดโอเคไม้กระดานขึ้นหน้าต่างจัดไปล็อกล็อกให้หมดล็อกให้หมดเลยให้ไวอย่างแรกต้องล็อกประตูก่อนประตูเอ้าล็อกประตูแล้วโอเคหน้าต่างหน้าต่าง ล็อกให้หมดล็อกให้หมดอันตรายอันตรายปิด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  แต่เรามีลูกค้าอยู่ข้างบนด้วยไม่ใช่เหรอคะ เหมือนเราจะมีลูกค้าอยู่ข้างบนด้วยนะคะ เราควรจะเรียกลูกค้าข้างบนได้ไหมคะว่าหนีกันเถอะที่นี่มีฆาตกร ที่จริงถ้าเกิดเราอยู่กันหลายๆคนเราก็น่าจะปลอดภัยนะคะช่วยกันคนว้าย อะไรนะ เมื่อกี้ไม่ทันเห็นแล้วค่ะ เราต้องตรวจสอบผู้เข้าพักขึ้นลิฟต์อะอะไรนะขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์อะไรนะ อ๋ออ๋อเอาขึ้นมาต้องตรวจสอบตรวจสอบเกี่ยวกับผู้เข้าพักเราต้องใช่ใช่ใช่เราไม่ควรทิ้งลูกค้าสวัสดีค่ะ เออดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ที่นี่นะคะเนี่ย โอเค ทุกประตูพวกมันอาจจะมีปัญหาคืออะไรวะทุกประตูประตูพวกมันอาจจะมีปัญหาคืออย่างอะ เอ่อ พังประตูเลยอ๋อต้องห้องนี้เท่านั้นนะคะมีลูกค้าอยู่คนเดียวหรือเปล่าคะเนี่ยดูจากทรงพังประตูอุ้ย เฮ้ย ฉันคงเห็นอะไรบางอย่างอีกครั้งมันคืออะไรอ่ะ เปิดไฟด้วย มันดูรกมากให้ฉันเก็บมันก่อนสภาพนี้ยังจะเก็บอีกเหรอคะ เมื่อกี้ไม่เห็นเลยค่ะว่ามีใครอยู่บนเตียงอ่ะ มันดูไม่ใช่มนุษย์มนาอุ้ยอ่าง ดูเหมือนว่าเครื่องกำเนิดไฟจะตายเหรอ กลับไปที่รังเพื่อซ่อม อ้าวที่ฉันลงลิฟต์อะไรอะไรลงมาแล้วมีจู่ๆก็มีเสียงแต่ไม่เห็นอะไรเลยค่ะจู่ๆก็ลงมาแล้วก็มีตึงมาแอ๋ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เออ เออเออเสียงอะไรเสียงประตูฉันต้องหยิบปืนหลังภาพวาดหลังภาพวาดหยิบปืนหยิบปืนเก็บไฟฉายก่อนเลยหยิบปืนหยิบปืนเอาว่าคราวนี้ดิฉันมีอาวุธแล้วค่ะทุกคนดิฉันมีอาวุธมา ปืนของจริงด้วย เปิด พี ซี เปิด พี ซี ได้เลยได้เลยมันมาแล้วเรายิงโป้งมันเลยนะคราวเนี้ย เออ
The killer is seen to be heading towards Silverstone Motel as I
ข่าวล่าสุดค่ะฆาตกรตรงไปที่โมเตลอ้าวโรงแรมเราแน่ๆเลยแล้วต้องปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยแล้วมันกำลังมา มันกำลังมาซ่อมอยู่ซ่อนอยู่ในห้องเครื่องปั่นไฟหรือวิ่งไปที่ประตู วิ่งวิ่งไปที่ประตูวิ่งไปที่ประตูดิฉันจะวิ่งไปที่ประตูดิฉันจะวิ่งไปที่ประตูแล้วก็ดิฉันถือปืนรอด้วยมาสิมาสิรถใครไม่รู้อะ รถเราอะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ รถของไอ้ฆาตกร เอาละค่ะทุกท่านก็ อย่างที่เพิ่งจะรับชมไปนะคะเราไม่ควรจะเอาทฤษฎีต่างๆที่เราเคยผ่านๆมาและนำมาใช้อย่างต่อเนื่องเพราะมันหลอกเราค่ะ <laughs> Bad end นะโดนลักพาตัวถามจริงนะถ้าเกิดเราอยู่บนรถแล้วฆาตกรมันหันมายิ้มอ่ะเอาปืนยิงก็ได้นะปืนอยู่ในมือยิงโป้งเลยโป้งเลยอ่ะ จบเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ MIYUKI ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ไม่บอกหรอก กดกระดิ่งเอานะ จะได้ไม่พลาด แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย